หมอผีชาวเปรูทำพิธีทำนายอนาคตปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังมาถึง โดยมีการทำนายหลากหลายประเด็น หนึ่งในนั้นคือประเด็นระหว่างชาติมหาอำนาจระดับโลก เมื่อวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม กลุ่มหมอผีชาวเปรูทำพิธีเสี่ยงทายอนาคตประจำปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่จัดขึ้นทุกๆปีต้อนรับปีใหม่ หมอผีเปรูทำนายว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้อาจเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติที่แคนาดาและญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังได้เตือนถึงเหตุการณ์หักหลังที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า ซึ่งตรงกับปีงูด้วย ขณะเดียวกันหมอผียังแนะนำว่าสีมงคลในปีหน้าคือสีทอง การสวมใส่เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับสีทอง จะเป็นสิริมงคลและช่วยให้รอดพ้นจากการถูกหักหลังในปีงูได้ ส่วนการทำนายที่น่าจับตามองคือการคาดการณ์สถานการณ์การเมืองระดับโลกที่นำโดยชาติมหาอำนาจ โดยกลุ่มหมอผีได้นำรูปภาพผู้นำโลกหลายคน อาทิโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐ วลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำรัสเซีย สีจิ้นผิง ผู้นำจีน และวโลดิมีร์เซเลนสกี้ ผู้นำยูเครน มาใช้ประกอบพิธีกรรมด้วย โดยได้ทำนายว่าในปี สองพันยี่สิบห้า สหรัฐและรัสเซียจะกลายเป็นพันธมิตรและจะร่วมกันกีดกันจีน ซึ่งจะทำให้จีนไม่พอใจจนอาจเป็นชนวนที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สามได้